สวัสดีครับ FC อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงสาวน้อยเพชรบ้านแพงทุกท่านนะครับ เมื่อคืนน้องอุ๋งอิ๋งได้สร้างสถิติปรากฏการณ์ใหม่อีกแล้วนะครับ FC ทุกท่าน เป็นการไลฟ์สด เปิดประมูลตุ๊กตา ซึ่งตุ๊กตาเหล่านี้บรรดาพ่อพ่อแม่แม่ FC ทั้งหลายนำมามอบให้น้องอุ๋งอิ๋งด้านหลังเวทีและก็ด้านหน้าเวทีนะครับ ซึ่งมันมีจำนวนมากเนาะเก็บไว้ที่บ้านน้องอุ๋งอิ๋ง ซึ่งก่อนหน้านี้น้องอุ๋งอิ๋งก็เคยขอ บอกกล่าวเนาะบอกกล่าวบรรดา FC ต่างๆว่าจะขอนำตุ๊กตานี้ เปิดประมูลขาย เพื่อจะได้นำรายได้ เอาไปช่วยเหลือเนาะนำไปทำบุญนะครับ ไปช่วยเหลือ เด็กกำพร้าหรือว่าบ้านพักคนชรา หรือว่าผู้ด้อยโอกาสอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นโรงพยาบาลเนาะศูนย์เด็กเล็ก ที่กำพร้า เด็กด้อยโอกาสนะครับ เป็นประวัติศาสตร์เป็นสถิติใหม่อีกแล้วนะครับในวงการหมอลำบ้านเราเนาะ น้องอุ๋งอิ๋งเข้ามาในวงการหมอลำนี้สร้างสถิติสร้างการเปลี่ยนแปลงหลายๆสิ่งหลายๆอย่างเลยนะครับ ซึ่งไม่เคยมีนางเอกหมอลำคนไหนทำได้แบบน้องเลยแม้แต่คนเดียวนะครับตั้งแต่อดีตจนปัจจุบัน นี่นับว่าเป็นนางเอกหมอลำคนแรกนะครับ ตุ๊กตา15ตัว เปิดประมูล รายได้เกือบแสนนะครับ 60,000 กว่าๆเนาะ นี่แสดงว่าบรรดาพ่อพ่อแม่แม่ FC นี่ support สนับสนุนทุกกิจกรรมที่น้องอุ๋งอิ๋ง ได้คิดริเริ่มทำนะครับ น้องอุ๋งอิ๋งนี่เป็นผู้ที่มีใจบุญนะ เป็นความคิดที่มันเหนือเด็ก วัยรุ่นทั่วๆไปอ่ะ ไม่นึกไม่ฝันว่าเด็ก 17-18 ปีนี่จะมีความคิดสร้างสรรค์ กับสังคมอย่างนี้นะครับ น้อยคนที่จะทำแบบนี้นะครับ ตุ๊กตาที่บรรดา FC ให้มา สวยๆงามๆนะครับที่ให้มาแต่ว่า น้องเองเนาะ มันก็เยอะมันอยู่ที่บ้านมันก็เยอะมันก็คงจะไม่มีประโยชน์อะไรเนาะถ้าหากว่าเอาเก็บไว้เนี่ยน้องมีแนวคิดที่สร้างสรรค์ที่เป็นประโยชน์ต่อสังคมนะครับ นำมาประมูลขายเพื่อนำรายได้นี้ไปบริจาคไปทำบุญเป็นสะพานบุญ ให้แก่พ่อพ่อแม่แม่ FC ส่งไปถึงผู้รับและผู้ให้นะครับได้บุญกันทั่วหน้านะครับร่วมกันทำบุญกับน้องอุ๋งอิ๋งสร้างกุศล ให้แก่สังคมนะครับ น้องอุ๋งอิ๋งนี่ยังเด็กนะครับ 17-18 ปี แต่ว่าความคิดความอ่านของน้องนี่ โตเกินวัยนะครับความคิดเป็นผู้ใหญ่นะมีจิตเป็นนักสังคมสงเคราะห์นะครับ ไม่นึกไม่ฝันว่าเด็กคนนี้จะมีความคิดที่สร้างสรรค์แบบนี้นะครับ ยังอยู่ช่วงวัยเด็ก เด็กวัยรุ่น ยังไม่บรรลุนิติภาวะนะครับ แต่ก็ บรรดาแม่ๆ FC ทั้งหลายก็น่ารักนะครับ ที่ได้เข้ามาร่วมประมูลเนาะแข่งขันกันอย่างสนุกเลยนะครับ ทำให้ยอดประมูลนี่มีสูงถึง 60,000 กว่าเนาะเกือบ 70,000 แล้วล่ะ นับว่าเป็น กิจกรรมที่น่าส่งเสริมเนาะสำหรับบรรดาพ่อแม่แม่ FC ทั้งหลายที่สนับสนุน support น้องอุ๋งอิ๋งนะครับร่วมกันทำกิจกรรม งานบุญแบบนี้เนาะ น้องอุ๋งอิ๋งเองได้รับอิทธิพล แนวคิดบวกเชิงบวกแบบนี้นะครับได้รับการอบรมสั่งสอนมาจากแม่หน่อยเนาะแล้วก็บุคคลใกล้ชิดที่อยู่ใกล้ชิดน้องอุ๋งอิ๋ง ที่คอยแนะนำในสิ่งดีๆให้แก่น้องนะครับจะสังเกตได้เลยนะครับ ครอบครัวน้องอุ๋งอิ๋งหรือว่าคนใกล้ชิดต่างๆเนี่ยของน้องอุ๋งอิ๋งนี่ ส่วนใหญ่แล้วจะมีเชิงความคิดในด้านบวกนะครับสอนแนะนำน้องอุ๋งอิ๋งในสิ่งดีๆทั้งนั้นเลย ไม่ว่าจะไปหา พระนะพระก็แนะนำสั่งสอนในสิ่งที่ดีๆ ได้รับอิทธิพลแต่สิ่งดีๆทั้งนั้นนะครับ เมื่อคืนช่วงที่พัก ช่วงพักใช่ไหม ตอนแรกคิดว่าใครเนาะบรรดา FC ก็เคยพูดว่าน้องอุ๋งอิ๋งนี่ลำกลอนหรือว่าลำเพลินนี่ ไม่เป็นใช่ไหมแต่เมื่อคืนนี้น้องเกริ่นเป็นกลอนสดเลยซึ่งไม่ค่อยได้ฟังไม่ค่อยได้ยินน้องอุ๋งอิ๋งร้องแบบนี้มาก่อนเนาะ หรือว่าร้องมาก่อนแล้วแต่เราไม่เห็นก็ไม่รู้ น้องร้องหมอลำเมื่อคืนนี้เพราะเสียงเพราะอยู่นะครับเสียงเพราะ ก็นับว่าเป็นสิ่งที่น่ายินดีเป็นอย่างยิ่งนะสำหรับน้องอุ๋งอิ๋งนะครับ ที่ทำกิจกรรมแล้วก็ได้มีบรรดา FC ต่างๆให้การสนับสนุนเต็มที่เลยนะครับ ทำให้ยอดคนดูไลฟ์สดเมื่อคืนนี้เยอะมากๆเลยนะครับ เราไปฟังน้องอุ๋งอิ๋งร้อง ลำเพลิน หรือว่าลำกลอนนั้นที่ผมก็ไม่ <laughs> รู้เนาะ ผมเป็นคนใต้
โอ้ย โอ้ยละวาสนา อีน้องสิ้น สิพินอาใส่ผู้ใด สิพินอา ใส่ผู้ใด โอ้ยเด้นอ โอ้ยนอโอ้ยนา โอ้ยละนา ละมือหนึ่งนางยืนให้อยู่ริมบึงพลานใจ บ่น้ำอ้อมก่อแกง ไปเบิดแห้งบ่พอสู่ มายืนให้อยู่เลาะบึง แสนลำเมืองย่อมือไหวสามทีกราบเจ้าพ่อ ละแม่นเจ้าได้ยินบ่อีนางกอดเข้าให้หาเจ้าอยู่เลาะบึง ฝากไปถึงไผคนนั้นให้โดนใจเด้อเจ้า พ่อ ละอยู่ฟ้าสูงดินต่อ และได้ยินเสียงนอผูกเอิญ เชิญให้อาย แม่นเต้าคืนโอ้ยเชิญให้อาย แม่นเต้าคืนโอ้ยเด้นอ โอ้ยนอโอ้ยนาโอ้ยละนา